ไปเตะบอล เอ้าไปไหน เตะบอลปะ มาเร็วเตะบอล
No.
ไปเตะบอล ทำไมไม่ซ้อมบอลล่ะอยากเป็นนักฟุตบอลต้องซ้อมบอลนะครับโอเค
โอเค
ไปโอเค go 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 ฮะใส่เต็มข้อเลย อ้าวเจ็บฟุตเท้าเหรอนอนดีกว่าอ้าวแล้วจะเป็นนักฟุตบอลได้ไหมนี่
เป็นนักฟุตบอลแน่เลย
นักฟุตบอลเขาต้องไม่ขี้เกียจนะไปซ้อมบอลต่อ
เกียจ
ขี้เกียจ เฮ้ยนักฟุตบอลเขาห้ามขี้เกียจนะลูก
เขาขี้เกียจ
เออเขาต้องซ้อมหนักเลยนะ ใช่ ขี้เกียจไม่ได้ลูก อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ใช่เหรอ
อีกสักใช่ไหมนะ
เออ
บอล
มาซ้อมเร็ว ห้ามขี้เกียจเข้าใจไหม
โอเค
โอเคกูดไป เต็มข้อเลย
ขี้เกียจไม่กลัว
เอา ไปไหนน่ะ
ของพ่อ
เอา
ของพ่อ
มาซ้อมบอล เป็นนักฟุตบอลจะเก่งได้ไงถ้าไม่ซ้อมนะลูก
ถ้าไม่ซ้อม
ถ้าไม่ซ้อมก็ไม่เก่งนะ
ไม่เก่งนะ
ใช่เขาซ้อมทั้งวันทั้งคืนเลยนะนักฟุตบอลนะ
นี่
เออไหนเตะให้ดูหน่อยเตะฟุตบอลเตะไง สับขาหลอกแบบเมสซี่สับไง หลอกคู่ต่อสู้เลยนะ ขี้เกียจอีกละ
พอจะบอลไหม
ไปพ่อก็รออยู่นี่ ไป
ขี้เกียจนะ
มาซ้อมเร็ว ซ้อมไม่ซ้อม นักฟุตบอลอะไรขี้เกียจเนี่ยฮะ นักฟุตบอลอะไรขี้เกียจครับ เขาห้ามขี้เกียจนะ มาอยากเป็นนักฟุตบอลนะก็ต้องซ้อมเร็ว
ต้องซ้อมตรงนี้นี่
ไม่เขาไม่ซ้อมอย่างนั้นหรอกนั้นเขาเด็กขี้เกียจแล้ว
นี่ควางไป เอาควง
วางไปแล้วนู่น ไปเลย
วิ่ง อันนั้นชี
อ่านหนังสือ โอเค งั้น พอ
งั้นพอ โอ้โอ้โอ้
โอเค โอเค วันนี้งดซ้อม อ่านหนังสือแล้วกัน
โอ้ นี่อะไร
ไหน
นี่อะไร นี่อะไรวะ
อย่าว่าดิ นี่อะไรครับอ่ะ
นี่อะไรครับ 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 โอ้อยู่ไหนนี่
เฮ้ย ดินสอ
ดินสอ
Pencil.
ดินสี